สวัสดีครับดิมครับจัดส่งในเช้าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ก็ส่งนะครับ ไม่มีวันหยุดครับ ลูกค้าสั่งได้แล้วจัดส่งทันทีนะครับ อันนี้ก็ E&C Gen 19 Gen 5 ลูกค้าทักมานะครับนี่ก็ใน inbox เนาะทาง Facebook ก็สั่งได้นะไม่มีโกงนะครับ ผมไม่ต้องกลัวนะฮะสวยๆใหม่ๆร่องลึกเลยนะครับ ผมนะครับผมนี่ก็ประกอบเจ้าก็มีให้นะครับ ให้ดูด้วย ประกับเปลี่ยนได้นะครับ นี่เขาแถมไปนะฮะแต่ไม่มีลูกนะครับในนี้นะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะครับเขาใส่มาให้เท่นะครับแล้วให้สวยงามเหมือนกล่องอะไรสักอย่างก็นี่ลูกค้าก็ซื้อลูกเพิ่มนะครับ ก็แก๊สด้วยอีก2กระป๋องนะครับ2กระป๋องใช่ถูกต้อง นะครับใหม่ๆนะครับ ผมได้จัดส่งได้ทดสอบหน่อยฮะ ไม่ได้พูดแบบไวๆเร็วๆรัวๆนานๆนะหลายวันแล้วนะครับผม ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าลูกค้าใหม่ไม่เคยซื้อ ก็ต้องลองซื้อนะครับ ไม่มีการโกงนะครับผม นี่เดี๋ยวผมก็ปล่อยแค่ทิ้งเนาะ ก็คือเราจัดส่งจริงแท้แน่นอนนะครับ ผมไม่เหมือนที่ซื้อขายกันโดนโกงนั้นก็ ตัวใครตัวมันนะครับผม <laughs> ของเราเป็นร้านค้านะครับ ไม่มีการโกงหายห่วงได้100% 1000%นะครับผม ซื้อได้หายห่วงนอนหลับฝันดี ได้เลขเด็ดๆไปด้วยนะครับ ที่เรารีวิวโอเคนะครับผมโอเคนะครับทดสอบเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ โอ้ขึ้นลำแล้วนะครับนี่สามารถล็อกได้นะครับเนี่ยยิงไม่ได้นะล็อกเห็นไหม ล็อกได้จริงนะฮะเนี่ยไม่เนี่ยเปิดไปเปิดล็อกเนี่ยสุดยอดงานดีมาก
อย่าไปอีก
ดูป้าย
อย่าไปอีก
โอ้โหขยับได้
อืม
ป้ายสีนะฮะสังกะสีนะมันใหญ่ดีมันยิงโดนแน่นอนครับ โอ้โหค้างสไลด์นะครับสุดยอดสวยงามนะครับต้องมอมหนีหานะครับผมก็สนใจรุ่นไหนทักมานะครับ เราพร้อมส่งทันทีนะครับผมไม่รีรอนะครับ ก็สินค้าเรามีจริงส่งจริงนะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ โกงกันสะบั้นหันแหลกกันนะครับโอเคนะครับผม ก็สนใจก็ทักมาช่วยแชร์ช่วยติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ